สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ
ข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ทาง เฟซบุ๊ก กรมกิจการผู้สูงอายุได้มีการแจ้งเกี่ยวกับแจ้งการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุถึงสาเหตุต่างๆนะครับที่ผู้สูงอายุไม่ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวชวนชมจันทวงศ์รองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุได้มีการกล่าวว่าตามมติของครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการอนุมัติในหลักการให้มีการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุก็เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า จำนวนอยู่ที่สิบล้านเก้าแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหก คนจากฐานข้อมูลผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและก็เมืองพัทยาเป็นระยะเวลาที่ หก เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงินอยู่ที่ แปดพันสามร้อยแปดสิบสองล้านสองแสนหนึ่งพัน บาทและทางกรมบัญชีกลางได้มีการส่งข้อมูลผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษนะครับให้กับทางกรมกิจการผู้สูงอายุเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากสาเหตุดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง โอนเงินไม่สำเร็จหรือว่ารายการที่ไม่สมบูรณ์เนื่องจากเลขที่บัญชีไม่ถูกต้องบัญชีปิดบัญชีถูกอายัดบัญชีติดเงื่อนไขเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์หรือว่าผู้มีสิทธิ์รับเงินแทนไม่ถูกต้องเป็นต้นนะครับจำนวนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสาม รายรวมเป็นเงินอยู่ที่ สามล้านแปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สอง กรณีถูกระงับการจ่ายเนื่องจากผู้ที่มีสิทธิ์เสียชีวิตข้อมูลวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับกรมการปกครองเป็นผู้ที่จะประสงค์บริจาคเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวมถึงผู้สูงอายุมีการย้ายภูมิลำเนาเป็นต้นจำนวนอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า รายเป็นเงินอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทก็รวมจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง รายรวมเป็นเงินอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนอกจากนี้ทางกรมกิจการผู้สูงอายุยังได้ขอความร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดและกรุงเทพมหานครให้มีการตรวจสอบและก็ยืนยันข้อมูลกลุ่มผู้สูงอายุดังกล่าวมายังกรมกิจการผู้สูงอายุเพื่อที่จะดำเนินการโอนเงินให้แก่ผู้สูงอายุต่อไปนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งกับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับเกี่ยวกับเงินพิเศษช่วยเหลือผู้สูงอายุซึ่งในเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก กรมกิจการผู้สูงอายุรวมถึงทาง เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเติมได้นะครับและต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ได้แจ้งเรื่องนี้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ